สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนไม่อยากพูดถึงมาฝากกัน นั่นคือประโยคที่ว่า ผู้ชนะไม่เคยยอมแพ้ และผู้ยอมแพ้ไม่เคยเป็นผู้ชนะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ winners never quit and quitters never win ครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างเคยได้ยินประโยคนี้นะฮะ มันถูกสลักไว้ในวัฒนธรรมของเรา ถูกบอกเล่าผ่านภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจ ถูกพิมพ์ไว้ในหนังสือพัฒนาตนเอง เราถูกสอนให้เชิดชูความทรหดอดทน หรือว่า grit เนี่ยว่าเป็นคุณสมบัติอันสูงสุดของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เราได้ยินเรื่องราวของ เจ เค Rowling ที่ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ สิบสอง ครั้งก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะได้ตีพิมพ์ เราได้ยินเรื่องราวของพันเอกแซนเดอร์สที่ล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนจะก่อตั้ง เค เอฟ ซี ได้สำเร็จในวัย หกสิบห้า ปี เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นบทสวดศักดิ์สิทธิ์ที่บอกเราว่า อย่าหยุดสู้ต่อไป แล้ววันหนึ่งคุณจะสำเร็จ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ค่านิยมที่สวยงามนี้อาจเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดที่ฉุดรั้งชีวิตของผู้คนนับล้านเอาไว้ ถ้าผมจะบอกว่าเบื้องหลังเรื่องราวความสำเร็จของคนหนึ่งคนที่ไม่ยอมแพ้ มีเรื่องราวของคนอีกนับแสนคนที่ไม่ยอมแพ้เช่นกัน แต่สุดท้ายกลับลงเอยด้วยความล้มเหลวหนี้สินและชีวิตที่พังทลาย เรื่องราวที่เราไม่เคยได้ยิน เพราะไม่มีใครอยากเล่าเรื่องของผู้แพ้ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำต้องห้ามคำนั้นครับคำว่าการยอมแพ้หรือการ quit เราจะมาท้าทายความคิดที่ว่าการยอมแพ้คือความอ่อนแอ และจะมานำเสนอมุมมองใหม่ที่ว่าการยอมแพ้อย่างมีกลยุทธ์หรือ strategic quitting อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุด ชาญฉลาดที่สุด และกล้าหาญที่สุดที่คุณสามารถมีได้ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างนานเกินไปถึงเป็นอันตราย อะไรคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าถึงเวลาที่ต้องปล่อยมือ และทำไมการยอมแพ้ในบางเรื่อง จึงเป็นการเปิดประตูสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าในบทต่อไปของชีวิต ถ้าคุณกำลังรู้สึกติดกับ หมดไฟ หรือกำลังทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับบางสิ่งที่ไม่ตอบสนองกลับมา บางทีพอดแคสต์ในวันนี้อาจจะเป็นใบอนุญาตที่คุณกำลังมองหา ใบอนุญาตให้คุณได้หยุด และพิจารณาทางเลือกที่กล้าหาญที่สุด นั่นคือการยอมแพ้เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการยอมแพ้อย่างชาญฉลาด เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมสมองของเราถึงต่อต้านการยอมแพ้อย่างรุนแรง ทำไมการปล่อยมือถึงได้เจ็บปวดและยากเย็นนัก นี่คือ สี่ พันธนาการทางจิตวิทยาที่ล่ามเราไว้กับสิ่งที่ควรจะปล่อยไปได้ตั้งนานแล้วครับ หนึ่ง. กับดักต้นทุนจม หรือ the sunk cost fallacy นี่คือเหตุผลที่ทรงพลังที่สุดครับ ต้นทุนจม คือทรัพยากรทั้งหมดที่คุณได้ลงทุนไปแล้วในอดีต และไม่สามารถเรียกคืนได้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา พลังงาน หรือหยาดเหงื่อ ฉันเรียนสาขานี้มา สี่ ปีแล้วจะเปลี่ยนสายงานตอนนี้ได้ยังไง ฉันทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มา ห้า ปี จะเลิกตอนนี้ก็เสียดายเวลาแย่ ฉันทุ่มเงินกับโปรเจกต์นี้ไปเยอะแล้ว ต้องไปให้สุด แม้ว่าจะเห็นว่ามันกำลังจะเจ๊ง สมองของเราเกลียดการสูญเสียครับ การยอมแพ้เปรียบเสมือนการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าต้นทุนทั้งหมดที่ลงไปนั้นสูญเปล่า ซึ่งเป็นสิ่งที่อีโก้ของเรารับได้ยากมาก เราจึงเลือกที่จะลงทุนเพิ่มในเส้นทางที่กำลังจะล้มเหลว โดยหวังลมๆแล้งๆว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาดีขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่มันไม่เป็นเช่นนั้น มันคือการเอาอนาคตที่ดีไปถมอดีตที่ผิดพลาด สอง. การผูกมัดตัวตน เราไม่ได้แค่ทำงานหรือทำโปรเจกต์ครับ แต่เราคือสิ่งนั้นครับ เราคือนักกฎหมาย เจ้าของธุรกิจ คนรักของคนคนนี้ สิ่งที่เราทำได้หลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเราไปแล้ว การยอมแพ้จึงไม่ใช่แค่เลิกทำกิจกรรมบางอย่าง แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนการฆ่าตัวตนส่วนหนึ่งของเราทิ้งไป มันตามมาด้วยคำถามที่น่ากลัวว่า ถ้าฉันไม่ใช่สิ่งนี้แล้ว แล้วฉันเป็นใครกันแน่ ความกลัวที่จะสูญเสียตัวตนนี้รุนแรงมาก จนทำให้หลายคนยอมทนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีความสุข ดีกว่าที่จะต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าของการไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร สาม. ความกลัวการตัดสินจากสังคม เราอาศัยอยู่ในสังคมที่เชิดชูความทรหดและตีตราคนขี้แพ้ การยอมแพ้มาพร้อมกับความกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร พ่อแม่จะผิดหวัง เพื่อนจะมองว่าเราเป็นคนไม่เอาไหน สังคมจะตีตราว่าเราเป็นคนล้มเหลว ความกลัวที่จะมีมองเป็นคนขี้แพ้ในสายตาคนอื่นนี่เอง ที่ทำให้เราเลือกที่จะทนทุกข์ทรมานอย่างเงียบๆในเส้นทางของตัวเองต่อไป ดีกว่าที่จะยอมรับความจริงและเปลี่ยนแปลง และ สี่ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก สถานการณ์ปัจจุบัน แม้ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคยครับ เรารู้ว่าพรุ่งนี้ต้องเจอกับอะไร เราคาดเดาความเจ็บปวดได้ แต่การยอมแพ้คือการก้าวเท้าออกจากถ้ำที่คุ้นเคย ไปสู่ดินแดนที่ไม่มีใครวาดแผนที่ไว้ให้ ความว่างเปล่า ความไม่แน่นอน และคำถามที่ว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มันน่ากลัวกว่าความทุกข์ที่คุ้นเคยหลายเท่า สมองของเราที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเอาตัวรอด จึงมักจะเลือกปีศาจที่รู้จัก ดีกว่าเทวดาที่ไม่รู้จักเสมอ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามีโซ่ตรวนทางจิตวิทยาเหล่านี้ล่ามเราไว้ เราก็จะเริ่มเห็นว่าการสลัดโซ่นั้นไม่ใช่การกระทำของคนอ่อนแอ แต่เป็นการกระทำที่ต้องใช้ความตระหนักรู้ และความกล้าหาญอย่างมหาศาลครับ
เมื่อการยอมแพ้ไม่ใช่ความล้มเหลว แล้วมันคืออะไรกันแน่ คำตอบคือการยอมแพ้อย่างมีกลยุทธ์ หรือที่เรียกว่า strategic quitting ครับ การยอมแพ้อย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่การยอมแพ้แบบปฏิกิริยา ที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ความเหนื่อยหน่าย หรือความเบื่อหน่ายในระยะสั้นๆ นั่นคือการล้มเลิกนะครับ แต่การยอมแพ้อย่างมีกลยุทธ์ คือการยอมแพ้แบบเชิงรุก มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติ และไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว ที่จะหยุดทุ่มเททรัพยากรในเส้นทางที่มีแนวโน้มของผลตอบแทนต่ำ เพื่อที่จะนำทรัพยากรเหล่านั้นไปลงทุนในเส้นทางอื่น ที่มีแนวโน้มของผลตอบแทนที่สูงกว่า หัวใจสำคัญของแนวคิดนี้อยู่ในคำว่า ทรัพยากร ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั้นมีอยู่อย่างจำกัด นั่นคือ เวลา พลังงาน และสมาธิ time energy and focus ครับ ทุกๆ นาที ทุกๆ หยาดเหงื่อ และทุกๆ ความคิดที่คุณทุ่มเทให้กับโปรเจกต์ที่ไม่ work งานที่ไม่ใช่ หรือความสัมพันธ์ที่บั่นทอน มันคือทรัพยากรที่คุณไม่ได้นำไปใช้กับสิ่งอื่นที่มีศักยภาพมากกว่า สิ่งนี้ในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาส opportunity cost ต้นทุนที่แท้จริงของการไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่แค่ความทุกข์ที่คุณต้องเผชิญในปัจจุบัน แต่คือโอกาสทั้งหมดที่คุณกำลังสูญเสียไป โอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ โอกาสที่ได้ทำงานที่รัก และโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่รอคุณอยู่ในอนาคต ลองคิดแบบนักลงทุนนะครับ นักลงทุนที่ฉลาดไม่ใช่คนที่ไม่เคยลงทุนผิดพลาด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะตัดขาดทุน cut loss เพื่อรักษาเงินทุนส่วนใหญ่ไว้สำหรับโอกาสครั้งต่อไป ชีวิตก็เช่นเดียวกันครับ คนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเลือกทางผิด แต่คือคนที่กล้าหาญพอที่จะยอมรับว่าตัวเองเลือกผิด และตัดใจออกจากเส้นทางนั้น เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ดีกว่า เซธ โกดินนะครับนักคิดและนักการตลาดชื่อดัง ได้กล่าวไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า The Dip ว่า ผู้ชนะส่วนใหญ่คือผู้ยอมแพ้ในสิ่งที่ถูกต้อง ในเวลาที่ถูกต้อง พวกเขายอมแพ้ในสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อที่จะได้ทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปกับสิ่งที่ใช่ได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นการยอมแพ้อย่างมีกลยุทธ์จึงไม่ใช่การสิ้นสุด แต่มันคือการจัดสรรทรัพยากรใหม่อย่างชาญฉลาด มันคือการเปลี่ยนจากความคิดที่ว่า ฉันต้องทน ไปสู่ความคิดที่ว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันจะทำได้ด้วยเวลาและพลังงานที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เมื่อไหร่คือเวลาที่ถูกต้องที่จะยอมแพ้ เราจะแยกแยะระหว่างการล้มเลิกก่อนเวลาอันควร กับการยึดติดนานเกินไปได้อย่างไร นี่คือชุดคำถาม ห้า ข้อ ที่จะทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศ ช่วยให้คุณประเมินสถานการณ์ได้อย่างมีสติและเป็นกลางมากขึ้นครับ คำถามที่ หนึ่ง นี่คือทางลาดชันหรือทางตัน The Plateau versus the Cul-de-sac ในทุกเส้นทางของการเติบโต มันจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก และดูเหมือนไม่มีความคืบหน้า ที่เรียกว่าทางลาดชัน หรือที่ราบผูแห่งการเรียนรู้ การอดทนและพยายามต่อไปในช่วงเวลานี้คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่บางเส้นทางมันไม่ใช่แค่ทางลาดชัน มันคือทางตัน คือจุดที่ไม่มีทางไปต่อได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะพยายามหนักแค่ไหนก็ตาม วิธีประเมิน ลองมองหาหลักฐานที่เป็นรูปธรรม มีสัญญาณของความคืบหน้าบ้างไหม แม้จะเล็กน้อย มีคนที่เคยผ่านจุดนี้ไปได้ไหม หรือว่าปัจจัยพื้นฐานของสถานการณ์นี้ เช่นตลาดเปลี่ยนไป ค่านิยมไม่ตรงกัน มันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรแล้ว การอดทนในทางตันมีแต่จะทำให้คุณเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ คำถามที่ สอง โดยเฉลี่ยแล้ว เส้นทางนี้ให้หรือสูบพลังงานจากฉัน The Energy Balance Question แน่นอนครับว่าทุกการเดินทางย่อมมีวันที่ดีและวันที่แย่ แต่เมื่อมองภาพรวมในระยะยาวแล้ว เส้นทางนี้กำลังเติมเต็มพลังชีวิตให้กับคุณ หรือกำลังสูบฉีดมันออกไปจนหมด วิธีประเมินก็คือ ลองทำบันทึกพลังงานดูสักหนึ่งสัปดาห์ ในแต่ละวันให้คะแนนระดับพลังงานและอารมณ์ของคุณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ ถ้าคุณพบว่ากราฟของคุณมีแต่ดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง และแทบจะไม่มีวันไหนที่รู้สึกดีหรือมีพลังเลย นั่นเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายว่า ต้นทุนทางอารมณ์ที่คุณจ่ายไปนั้น อาจจะสูงเกินไปแล้ว คำถามที่ สาม ถ้าฉันเริ่มต้นจากศูนย์วันนี้ ฉันจะยังเลือกทางนี้หรือไม่ The Fresh Start Question นี่คือคำถามที่ช่วยทำลายกับดักต้นทุนจมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ให้คุณลืมเรื่องราวในอดีต เงินหรือเวลาที่ลงทุนไปทั้งหมด แล้วถามตัวเองด้วยข้อมูลที่คุณมีในปัจจุบัน วิธีประเมินคือ ถ้าวันนี้ฉันเป็นอิสระจากทุกพันธะ และมีคนมาเสนอโอกาสนี้ งานนี้ ความสัมพันธ์นี้ หรือโปรเจกต์นี้ให้กับฉัน ด้วยสิ่งที่ฉันรู้และเป็นอยู่ในตอนนี้ ฉันจะตอบตกลงหรือไม่ ถ้าคำตอบของคุณคือไม่อย่างชัดเจน นั่นเป็นสัญญาณที่แรงกล้าว่า เหตุผลเดียวที่คุณยังอยู่ คือการยึดติดกับอดีต ไม่ใช่ความเชื่อมั่นในอนาคต คำถามที่ สี่ ถ้าเพื่อนสนิทของฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉัน ฉันจะแนะนำเขาอย่างไร The best friend advice question เรามักจะมองเห็นสถานการณ์ของคนอื่นได้ชัดเจนกว่าตัวเอง เพราะเราไม่ได้มีอารมณ์และตัวตนเข้าไปผูกมัด วิธีประเมินก็คือ ลองจินตนาการว่าเพื่อนสนิทของคุณมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ให้ฟัง คุณจะบอกให้เขาสู้ต่อไป หรือคุณจะบอกเขาด้วยความรักและความห่วงใยว่า บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องปล่อยแล้วนะเพื่อน คำแนะนำที่คุณจะให้กับเพื่อน คือคำแนะนำที่บริสุทธิ์และปราศจากอคติที่สุด และบ่อยครั้งมันก็คือคำตอบที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณเองเช่นกัน คำถามที่ ห้า การอยู่ต่อไปทำให้คุณต้องทรยศต่อคุณค่า หรือตัวตนในอนาคตของฉันหรือไม่ The Future Self Betrayal Question นี่คือคำถามที่ลึกซึ้งที่สุด การดันทุรังอยู่ในเส้นทางนี้ต่อไปกำลังบังคับให้คุณต้องทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับคุณค่าหลักในชีวิตของคุณหรือไม่ และมันกำลังนำพาคุณเข้าใกล้หรือออกห่างจากภาพของตัวเองในอนาคตที่คุณอยากจะเป็น วิธีประเมินก็คือ ถ้าการอยู่ต่อไปหมายถึงคุณต้องโกหก ทำร้ายสุขภาพตัวเอง หรือละทิ้งความฝันที่สำคัญกว่า นั่นไม่ใช่ความทรหด แต่มันคือการทรยศต่อตัวเอง การยอมแพ้ในสถานการณ์เช่นนี้ คือการกระทำที่แสดงถึงความซื่อสัตย์ต่อตัวตนที่แท้จริงของคุณ การตอบคำถามเหล่านี้ต้องใช้ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ แต่คำตอบที่ได้จะมอบความชัดเจนให้กับคุณได้อย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ
สมมุติว่าคุณได้ผ่านกระบวนการไตร่ตรอง และตัดสินใจแล้วว่า ใช่ ถึงเวลาที่ต้องยอมแพ้ ความรู้สึกแรกที่มักจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ความโล่งใจครับ แต่คือความกลัว ความกลัวในความว่างเปล่า ความกลัวในอนาคตที่ไม่แน่นอน ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงสูงที่สุดเช่นกัน การยอมรับช่วงเปลี่ยนผ่านหรือ The Neutral Zone วิลเลียม บริดเจส ผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงได้กล่าวว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประกอบด้วย สาม ขั้นตอน หนึ่ง. การสิ้นสุด ending สอง. ช่วงเปลี่ยนผ่าน the neutral zone สาม. การเริ่มต้นใหม่ the new beginning การยอมแพ้คือการสิ้นสุด แต่คนส่วนใหญ่มักจะคาดหวังว่าจะกระโดดไปสู่การเริ่มต้นใหม่ด้วยทันที ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เราทุกคนต้องผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านที่เปรียบเสมือนดินแดนที่รกร้างและว่างเปล่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกสับสน หลงทาง และไม่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือ การอนุญาตให้ตัวเองได้อยู่ในช่วงเวลานี้ โดยไม่ต้องรีบหาคำตอบ การยอมแพ้ในฐานะการสร้างพื้นที่ว่าง ลองนึกภาพตู้เสื้อผ้าที่อัดแน่นไปด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ ที่คุณไม่ได้ใส่แล้ว ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมทิ้งเสื้อผ้าเก่าเหล่านั้น คุณก็จะไม่มีพื้นที่สำหรับเสื้อผ้าใหม่ๆ ที่สวยงาม และเหมาะสมกับคุณมากกว่า การยอมแพ้ก็คือการเคลียร์ตู้เสื้อผ้าของชีวิตคุณครับ มันคือการสร้างพื้นที่ว่างหรือ space ขึ้นมา พื้นที่ว่างสำหรับโอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ และตัวตนใหม่ๆ ที่จะเข้ามา
กระบวนการค้นพบตัวเองอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้ให้คุณเปลี่ยนจากการมุ่งไปข้างหน้า มาเป็นการสำรวจภายใน กลับไปสู่ความอยากรู้อยากเห็นในวัยเด็ก ลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ เรียนรู้ในสิ่งที่คุณเคยสนใจแต่ไม่มีเวลา พูดคุยกับคนจากวงการอื่นๆ เชื่อมต่อกับคุณค่าหลักของคุณอีกครั้ง อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับคุณจริง ๆ ในชีวิต ความสุข อิสรภาพ การเติบโต หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ทดลองเล็กๆ หรือ small experiment ไม่จำเป็นต้องหาความหลงใหลครั้งใหม่ให้เจอในทันที แต่ให้ลองทำโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่น่าสนใจไปเรื่อยๆ เพื่อดูว่าอะไรที่จุดประกายความสุขให้กับคุณ ชีวิตหลังการยอมแพ้ไม่ใช่เส้นชัย แต่คือจุดเริ่มต้นของบทต่อไปที่น่าตื่นเต้นที่สุด มันคือโอกาสที่คุณจะได้เขียนเรื่องราวบทใหม่ของชีวิต บนกระดาษที่ขาวสะอาดอย่างแท้จริง ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ท้าทายหนึ่งในค่านิยมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสังคม และเราได้ค้นพบว่าการยอมแพ้นั้นมีหลากหลายมิติและเฉดสี มากกว่าแค่ขาวกับดำที่เราเคยเข้าใจ เราได้เห็นแล้วว่าการยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่เป็นอาการของความกลัวและอคติทางการคิด และเราก็ได้นิยามการยอมแพ้ขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ในฐานะความล้มเหลว แต่ในฐานะการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและความกล้าหาญ มันคือปัญญาที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะสู้ และเมื่อไหร่ควรจะถอย มันคือความกล้าหาญที่จะเลือกอนาคตที่ยังมองไม่เห็น แทนที่จะทนอยู่กับอดีตที่คุ้นเคย และที่สำคัญที่สุด มันคือการกระทำที่แสดงถึงความเคารพในตนเองหรือ self respect อย่างสูงสุด มันคือการที่คุณเคารพในเวลาและพลังงานอันมีค่าของชีวิตคุณมากพอ ที่จะไม่ยอมสูญเสียมันไปกับสิ่งที่ไม่คู่ควร ลองนึกภาพชาวสวนที่ชาญฉลาดดูครับ เพื่อที่จะให้ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรง และออกดอกออกผลอย่างงดงาม ชาวสวนคนนั้นจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งก้านที่แห้งตาย เป็นโรค หรือไม่ให้ผลผลิตออกไป การตัดแต่งนั้นอาจจะดูเหมือนเป็นการทำลาย แต่แท้จริงแล้ว มันคือการกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ ที่จะช่วยให้สารอาหารทั้งหมดถูกส่งไปยังกิ่งก้านที่แข็งแรง และมีศักยภาพให้เติบโตอย่างเต็มที่ ชีวิตของคุณก็คือสวนแห่งนั้นครับ และการยอมแพ้ก็คือกรรไกรที่คุณใช้ในการตัดแต่งกิ่งก้านที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อเปิดทางให้แสงแดดและพลังงาน ได้หล่อเลี้ยงส่วนที่ดีที่สุดในตัวคุณ ให้เติบโตอย่างเต็มที่ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้คุณในวันนี้ก็คือ มีกิ่งก้านไหนในชีวิตของคุณหรือไม่ ที่อาจจะถึงเวลาต้องถูกตัดแต่งแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Us นะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบอิสรภาพและมุมมองใหม่ ๆ ให้กับคุณ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วเราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณเสมอ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เกี่ยวกับคำว่าการยอมแพ้ในวันนี้บ้างสำหรับวันนี้ขอให้ทุกการตัดสินใจของคุณนำพาคุณไปสู่บทต่อไปที่ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ